สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพ้อกันอีกครับ มาพ้อกันอีกแล้ว ครับ ช่องแสง channel ช่วงแรงศรัทธา ของทางช่อง ที่เฮ็ดขึ้นมาใหม่ เพราะว่าผมก็ มีมีพระ มาพอสมควรผมก็เลยอยาก อยากเฮ็ดเป็นหลากหลายสไตล์ ไอ้นี่อันนึงก็ไอ้ ช่องเดียวกันนะครับก็สิมีช่องพวกนึงก็ได้ กินเล่นเที่ยวไปธรรมดา อันนี้ก็ ถือว่ามีพระก็เลยเอาพระมาเฮ็ดให้เบิ่ง อันนี้ก็ มื้อนี้ก็มี พระผง พระพุทธชินราช ก็เป็นรุ่นรวยทวีโชคฉลองหนึ่งร้อยปีวัดจอมศรี อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดร ถือว่าเป็น ถือว่าสร้างได้สวยงามถือว่าเป็นพระทางบ้านผมนะครับทาง ไอ้อุดรนะ กุมภวาปีกับไปศรีธาตุกับอยู่ไกลกันนะครับประมาณสิบ สิบกว่าโล สิบ บ่เกินสิบ เจ็ดกิโลดอกสิบห้า สิบห้าโลถึงบ่บุนี่แหละเพราะว่าส่วนมากผมก็เข้าไปทางแต่ ทางพุ่นแหละครับทางไอ้ อำเภอกุมภวา ทางศรีธาตุบ่ค่อยได้เข้าไปเพราะว่าแต่กี้ทางสัญจรบ่ค่อยดีคนก็เลยมักไปแต่เดี๋ยวนี้มันก็ไปได้ทั้งสอง ไปเดี๋ยวนี้ผมไปทั้งสองนะครับทั้งสองอำเภอเพราะว่า ทางอำเภอศรีธาตุก็สวยงามแล้วครับสวยงามเพิ่นสร้างถนนดีแล้ว อันนี้ก็สิเป็น ของหลวงพ่อทั้งบ้านผม ไอ้ถือว่าสร้างได้สวยงามมากครับพระพุทธชินราชนี่ก็มีอันนี้ก็ดีเบิ่งแม่นเทวดาสองข้าง อันนี้ก็ดีหนุมานพญานาค อันนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณ ถือว่าได้สวยงามมากครับ เนื้อผงสีเป็นเนื้อหวานเนื้อหวาน เนื้อเนื้อผงเนื้อหวาน สีเหลือง มันเหลืองเหลือง เหลืองสวยงามมากอันนี้ด้านหลังก็เป็น พระครูพิทักษ์ คณานุกุลหรือหลวงปู่ศรีเอกวงศ์ ถือว่าสร้างได้สวยงามมากครับ สวยงาม สวยแบบเดิมๆบ่ สภาพ เกือบร้อยแล้วครับเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าก็ มีห้อยรอยแตกแหน่จักหน่อยบินๆแหน่จักหน่อยถือว่าสร้างได้สวยงามมาก หลวง พ่อพระอาจารย์ทั้งบ้านถือว่าสุดยอด พุทธังรักษาธัมมังรักษา สังฆังรักษาเทวดารักษา ถือว่าสวยงามมากครับรุ่นนี้ครับ มีลายอ้อม ล้อมกรอบถือว่าสวยงาม อักขระยันต์ อ้อมรอบ นี่เพิ่นก็สินั่ง แบบ ผ้าเพิ่นถือว่า ถือว่าสวยงามมาก พระพุทธชินราชนี่เป็น พระของ ทางจังหวัดพิษณุโลก ถือว่าบ่ธรรมดาครับ พระนี่ที่สวยงามผมว่ามัน ผมว่ามันสวยงามที่หนึ่งของ ไอ้ประเทศไทยล่ะครับพระไอ้พระพุทธชินราชนี่ ทางพิษณุโลกนี่ ว่าสวยงาม ว่าสวยงาม มื้อนี้ผมก็ขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะครับก็ขอฝากติดตาม ไอ้ผมต่อๆไปในทางช่อง YouTube แสง channel ทางเฟซทางเฟซก็ดีสัตว์ของ ชื่อเฟซก็ศรัทธาบารมีนะครับ วันนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะครับ อี พี หน้าค่อยว่ากันว่าผมสิมีหยังมาให้เบิ่งต่อไปอีก มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับผม